อะตะ อะจะเอ มีบุญเอ้ย โอ้ย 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 สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงสู่คู่สู่คน สบายดีคุณตาคุณยาย พ่อตู้แม่ตู้ สบายดี คนอีหยังตื่นมาพะยิ้มเป้ยเป้ยเป้ยอยู่ สบายดีป้าลุง สบายดีแต่เช้า ตื่นมา เฒ่าแม่ลุก แม่ลุกว่าสิลงตลาด แล้วตื่นมา แล้วตื่นมานำ ตื่นมานำหลัง ฮ้องกากๆ ให้ไปเอานะ นั่น ฮ้องกากๆ ให้อีแม่ไปเอาเพิ่นนั่น ว่าสิลงตลาด บ่ได้ลงแล้วเด้ แม่ใหญ่ลงแล้ว แม่ใหญ่ลงแล้ว ตื่นมาแต่เช้าแต่เสียว เจ้านี่ อีแม่ไปปิดไฟก่อนลูก ไฟบ่ทันได้ปิด โห ตะเว็นกำลังสิขึ้น ตื่นมาว่าสิลงขายของนำเฒ่าแม่ ลูกผัดตื่นนำหลัง ลูกน้อยๆ นี่ผัดตื่นนำหลัง ลูกน้อยๆ นี่ บ่ ลูกน้อยๆ นี่ผัดตื่นนำหลังข้อย โอ้ย ซังเด้ ซังไผ ซังมีบุญเด้ ซังเด้ ซังคนตื่นมานำหลังนี่เด้ ตื่นมาแล้วใครจะรับผิดชอบครับ หึ ตื่นมาแล้วสิอยู่นำไผ เออ นอนบ่ นอนบ่ลูก นอนบ่ นอนบ่ อลิงก็นอนอยู่ห้องพู้นแล้ว อุ้ย เฮ้ย เห็นแต่อยากไห้ฮะ หิวแหละฮะ ตื่นมาแล้วก็หิวคนนี่ ตื่นมาแล้วก็หิว เฮ้ย ดีดอยู่ดองๆ พู้น ดีดอยู่ดอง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  เฮ้ย จะมาดีดคักดีดแน่แท้ ดีดอยู่ปืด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  หืม เจ้าก็เว้านำอีแม่แหน่ลูก เดี๋ยวป้าลุงสิว่า โอ้ย เสียงแม่ลิงหยอกลูกจักอีหยังดอก ผัดว่า เจ้าก็เว้านำแม่แหน่ ให้อีแม่เว้าอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวป้าลุงผัดสิรำคาญสา เจ้าเว้านำอีแม่แหน่กว่า เว้านำอีแม่แหน่ เว้านำป้าลุงแหน่ ช่องน้องมีบุญก็บ่ได้ลงแต่เหิงแหละ แม่ลิงก็พยายามหาเวลามาลงอยู่เนาะ หาเวลามาถ่ายลงอยู่เด้อป้าลุง มาอัปเดตให้เบิ่ง เขาเจ้าหลั่งไปตลาดแซวๆ อ่ะ กินนม กินนมนอนซะลูกซะ กินนมนอนซะ กินนมนอนซะเด้อ คนเก่ง คนเก่งอีแม่กินนมนอนซะเด้อ คนเก่งเอ้ย มีบุญ ว่าแต่ตื่น ว่าแต่แม่ลุกและลุกนำโลดเจ้านะ หูเบาเบาระแวงคือหยังนี่นอนนี่ก็ได้ ได้ยินเสียงแม่ลุกแล้วก็เออ เออ เออ มานำหลัง อ่ะ กินนม นอนบ่บัดนี้ นอนอีกเนาะ นอนอีกเนาะลูกเนาะ นอนตื่นจะกินข้าวเนาะบัดนี้เนาะ เอ้ย เว้าเรื่องข้าวแล้วหัวฮือๆ ขึ้นโลด ตื่นจะกินข้าว ตื่นสวยจั่งกินข้าว หัวฮือขึ้น ดึง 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 ตาเอ สบายดีป้าลุง สบายดีอีกรอบ พู้น หาวโด่งโด่ง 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 และหาวโด่งโด่ง โอ้ย ช่างเด้ เฮ้ย คันแข้วเด้ คลั่งรักไม่ไหวแล้ว คันแข้วแฮง
คันแข้วแฮงไม่รู้ดอกจ้า
คันแข้วแฮง
นะ นี่หยัง
เต้น เต้นให้ป้าลุงเบิ่ง ดึง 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 เฮ้ย เฮ้ย
ป้าลุงจ้า ให้พาลิงไปเบิ่งเรื่องแน่ ลิงจะไป
ไปไส
นั่งเรื่องอยู่แถวบ้าน
เบิ่งลำเรื่อง
ไปแน่
ไปเบิ่งลำเรื่องบ่
ได้
ไปนำแม่ใหญ่ติ
นี่แม่ก็ไปส่งเฮาเด้อ
นะ แมวน้อง
ให้แม่ใหญ่อุ้มนำ
แม่ใหญ่อยากไปเบิ่งลำเรื่อง ลิงลิงก็อยากไปนำบัดนี้ ลิงลิงก็อยากไปเบิ่งลำเรื่องนำแม่ใหญ่ ส่วนเฮาเฮ็ดหยัง นอนอยู่ห้องสองคน บ่ให้ลิงนอนนำ
แม่อย่าปิด แม่อย่าปิด แม่อย่าปิดเฮือนเฮาปาเด้
ปิดให้แล้วเฮ้ย
ปิดให้หยัง
ปิดห้องแล้วเนาะเฮา เฮาก็ปิดห้องนอนแล้วเฮาเนาะ
เฮาก็เคาะ เคาะ
นอน
โอ้ เคาะ เคาะ เคาะ
ปิดห้องนอนปะเอื้อยลิงแหละ นั่งลง นั่งลงดีๆ นั่งลงดี
แม่เฮาอาบน้ำแล้วล่ะ
ไปหวีหัวได้ไหม
ได้ <laughs> อาบน้ำเอง
ไป อยากไปบุญแฮงพู้น อยากไปบุญแฮง เอื้อยลิงอยากไปบุญแฮง จึงจึงจึง เฮ้ย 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 อู้ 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 มาหาเอาแท้เด้ มาหาก็อยากไปบุญบ่ อยากไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ่ ไปเบิ่งลำเรื่องบ่นี่ก็ได้ เอาฟ้อนก่อน ฟ้อนก่อน ฟ้อนเป็นอยู่บ่ สิไปเบิ่งลำเรื่อง ฟ้อนเป็นอยู่บ่ หึ ฟ้อนเป็นอยู่บ่ โอ้ย ฟ้อนเป็นอยู่บ่เด้ สิบาละกะ บาละกะให้จอยแน่ ฟ้อนเป็นอยู่บ่เด้ โอ้ย ฟ้อนเป็นอยู่บ่เด้ คนนี้ โอ้ย จึงจึงจึง จะจึงจึง จะจึงจึงจึง จะจึงจึง จะจึงจึงจึง จะจึงจึง โอ้ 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 ผมมีแต่อ้าปากใส่
เออ เวียนเทียน
เออ ลงเวียนเทียนบ่นี่
เวียนเทียนเลยค่ะ ไม่รู้แล้ว จักหน่อยแล้วนี่
เอา เจ้าว่าสิไปเบิ่งลำเรื่อง
แต่ว่า
ใครเขาบ่ไปป่าแล้วบ่
จ้า ข่อยก็ย่านเขาบอกว่า
แม่พาลิงไปนี่
ลงเวียนเทียนลูก ลงเวียนเทียนอยู่วัดในมื้อนี้ มื้อออกพรรษาบ้านเฮา มื้อวานนี้ออกอยู่บ้านนาหัวคำเนาะ บ้านอำมาลา บัดนี้มาออกบ้านไผบ้านมัน มาออกอยู่บ้านแม่ลิงบัดนี้
แม่ภาษาบ่ หรือ
ไปเวียนเทียนไป ลงเวียนเทียน ลงเวียนเทียน ลงเวียนเทียน
แม่อย่าปิดเฮือนเด้อ อีแม่ก็ไปนำบ่
บางหามนี่บ่ลงละย่านบังกะโพกนะ ต้มตกใจเฮ็ดแนวใด ต้มตกใจฮ้องก๊าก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 
แม่เอาต้มไปใส่
บังกะโพกนะ เขาจูดต้มต้ม เขาแฮ่งประกาศบ่ให้ขาย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าซื้อมาแต่ทางใด
แม่เข้าไปเล่นเขาก็เห็นต้มต้มต้มอยู่ ตอนช่วยก็ต้มต้มหลายแท้ เขาก็เมื่อยแหละ
ระวังเด้อ อย่าไปใกล้เด้อ ย่าน ต้ม ต้ม
ต้ม ต้ม
เฮ้ยแม่บังเปิดผูกแล้วพวกเยอะบ้าบอก
ต้ม
แม่พูดแล้วพูดแล้วบ้าบอก เฮ้ยย่านแท้
ต้มจะ ต้มจะต้มตะ
เจ้าพีบอก
ต้มจะ
อีแม่เจ้าพีบอก
ต้มจะต้มจะ มีบุญ
แม่ เจ้าพีบอก
พี่ได้สายไปเวียนเทียน
เรียกเทียนอย่าง
จูดเทียนแล้วก็จูด ใต้เทียนแล้วก็เวียนอ้อมวัด
เล่นออกอย่าง
อ้อมวัดเลย
ตกวัดเพราะว่าเบี้ยแล้วล่ะมันก็ขึ้นปุ๊บ
นะเห็นบ่เปิ้งอีกแล้วนะ แต่ย่าน
เฮ้ยลิงย่าน
จะน้อยจูดเปิ้งจะน้อยจูดเปิ้งบ่ได้ลงดอกมีบุญนี่
มีไผลง
ย่านบางกับโพ
มีไผลง
บัดบุญบ้านนี่จักสิไปอยู่ไสบ่ฮะ บุญบ้านนี่สิไปอยู่ไสวงดนตรีมันก็ทุ่ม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 มีบุญสิไปอยู่ไสบัดนี้ อยู่ห้องเขาอยู่ห้องเฮาคือเก่าหั่นแหละ เขานอนห้องเงียบกิ๊บ มันก็ดังทุ่ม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 
แม่วิ่งไปได้บอก
ทุ่ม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 ได้
แม่ น้องเด็ก
ได้
น้องก็ได้น้องก็ไปบอก
น้องบอกไปน้องตกใจ น้องตกใจ
ไปบ้าไปอยู่กับบ้าบ้า
ไป
ไปดิยา
รถไฟไปอย่าว้าว
เดี๋ยวพี่
รถไฟไปนะเขาไปแล้ว
รถเขาไม่เรื่อง รถธนาคารแม่ถึงมาเอา รถธนาคาร
บ้านนารามทางใดไม่เถ่า ทางใดบ้านนาราม
มันยิงอยู่ใช่ไหม
ใกล้บ้านยังบ้านนารามนะ เออไปทางมันใหม่ปู เออ ลิงที่ไปบ่ ไปบ่
เขาก็ต้องไปกับแม่ไง
ไปเขาก็ไปป้าเลยเนาะ ไม่ได้สิไปส่งแหละ ไปเสียมังฮัม ไปส่งได้อยู่นะไปส่งได้อยู่แม่ใหญ่เอ้ยไปส่งคนละข่อยกลับมายามมื้อเช้าเจ้าอยากมาก็ไปก็มา
อ่ะ จักกีบเงินบาท เออ เงินกีบ
อันใด
จักพัน
8,000
8,000 ห้า หก เจ็ด
เออ เจ็ดก็ได้
<laughs> ก็ถึงเนาะ
ยายน่ะก็ว่าอยากไป มันรถไปปลาบัดนี้
มึงสิไปบ่
บ่ได้ไปดอก ยังกินข้าว รถไปเรื่องได้สิไป
เออ
ไม่ได้สิไปส่งเพิ่นแล้วเขาสิไป
กูบ่สิได้กินหยัง กูถือเอาปั้นข้าวไปกินหน้า
ไปนั่งกินอยู่อันหน้าหมอลำ
หาซื้อหยัง กินก็หน้าฮ้านหมอลำเนี่ย
บ่ได้เวียน
ไปตะเวนแท้บ่
จักแล้ว บ่จักนำรถเขา
เขาสิมาเอา
ไปถามหมู่แล้ว
ให้คันไปส่งน้ำมันเขาไปยังไม่เผา
ไป
จะไปเบิ่งหน้าฮ้าน ใกล้หน้าฮ้านบ่
เขายังว่าอยู่แล้ว จักสินั่งใช่แล้ว ท่านนั่งใช่ก็นั่งแล้ว หน้าก็ไม่ที่หน้าได้
แล้วท่านบ่อยากนั่งหน้าฮ้าน ไอ้กินข้าวแล้วให้ท่านไปส่ง อยากจะว่างรถเขาไปหยัง เพื่อเขาสิอาบกินข้าวอาบน้ำถามบ่
โอ้ย มันบ่ยาก มันบ่สิไปส่ง
เขาสิ
เขาสิรถมา รถเขามันสิเต็มบ่
เอ้ย แม่ใหญ่อยากไปเบิ่งหมอลำ แม่ใหญ่อยากไปเบิ่งหมอลำปะ
เจ้าเห็นไปเนาะ
แม่ใหญ่อยากไปเบิ่งหมอลำ ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ ส่งแม่ใหญ่ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ ส่งแม่ใหญ่ขึ้นรถ ขึ้นรถ เฮ้อ มาฮอดนี่ก็ขอลาเด้อป้าลุง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อ สิพาไปกินข้าว สิพาไปส่งแม่ใหญ่เบิ่งหมอลำ ไปแล้ว สบายดี สบายดี